SHiFT Your Future Podcast พลิกทักษะเพื่ออนาคตกับ SHiFT ACADEMY สถาบันทักษะอนาคต
Produced by Salmon Podcast.
ขอต้อนรับคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่รายการ SHiFT Your Future นะคะ รายการพิเศษที่จะพาคุณไปคุยกับเหล่า speaker จาก SHiFT ACADEMY ที่จะมาแชร์ทักษะและทัศนคติที่เป็นประโยชน์ เพื่อให้คุณผู้ฟังได้นำไปปรับความคิด พลิกชุดความรู้เพื่อใช้ในอนาคตค่ะสำหรับตอนแรกในวันนี้เนี่ยเราก็ได้รับเกียรติจากแขก รับเชิญคือคุณสุธีรพันธุ์ สักวัฒน์นะคะ ซึ่งโดยตำแหน่งแล้วเนี่ยชื่อตำแหน่งว่า อี วี พี ทางด้าน Marketing Function ของธนาคารไทยพาณิชย์หรือ scb นะคะ ซึ่งรายละเอียดของของเอ่อสิ่งที่ทำอยู่จะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาคุยกันในรายการเลยนะคะ พี่ตูนสุธีรพันธ์เนี่ย ก็เป็นหนึ่งใน Director ของเรานะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยที่ต้องคุยกับพี่ตูนหลักๆเลยก็คือเรื่องแนวคิดในเรื่องของ SHiFT Your Future นี่แหละ นะตำแหน่งพี่ตูนเป็นทำอะไรดีกว่าอะสรุปสรุปให้คนให้คนฟังเข้าใจคร่าวๆก่อน
สวัสดีครับพี่ตุ๊กนะครับ ก็ผมสุธีรพันธ์นะครับ อี วี พี Marketing Function ของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ หน้าที่หลักๆ จริงๆ ธนาคารไทยพาณิชย์จะมีโครงสร้างที่แตกต่างจากองค์กรอื่นๆ หรือถ้าถ้าเปรียบเทียบกับธนาคารอื่นก็ต่างนิดนึง เพราะว่า เราเป็น ต้องเรียกว่าเป็นเป็นองค์กรเดียวที่ดูแล Product ทางด้านเกี่ยวกับ Finance หรือว่า Banking ทั้งหมดภายใต้แบรนด์เดียวคือแบรนด์ scb นะครับ ถ้าเป็นแบงก์อื่นก็อาจจะมีบริษัทที่ทำประกัน บริษัทที่ทำบัตร credit card บริษัทที่ทำ lending แยกออกไป แต่ของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Product อะไรที่เกี่ยวทางด้าน Financial Product Services เนี่ยอยู่ภายใต้แบรนด์เดียวคือแบรนด์ scb นะครับ ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของต้องมีหน่วยงานกลาง ที่ดูแลเรื่องการตลาด หรือว่า Marketing Function ที่ผมดูแลอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของผมก็เป็นเป็นเป็นทีมที่ดูแลงานการตลาดของของ Product ของธนาคารทั้งหมด แล้วก็ segment เดี๋ยวนี้ธนาคารเขาจะเรียกไม่ได้เป็นแค่เป็นทีม Product อย่างเดียว เรียกว่าทีม segment ด้วยนะครับ
อืม
ของทุก segment ของธนาคารนะครับ ถ้าจะว่าไปแล้วก็ ตั้งแต่ Product สินเชื่อไปถึงบัตร credit card Product การลงทุนไปถึงเงินฝากนะครับ แล้วก็ segment ต่างๆนะฮะตั้งตั้งแต่ segment ที่เป็นวัยรุ่นไปถึง segment ที่ที่ เตรียมตัวเกษียณนะครับ Product ก็มีตั้งแต่ที่เป็น
อืม
Analog ที่ยังต้องกรอกแอปพลิเคชันอยู่ไปจนถึง Product ที่เป็นดิจิทัลอย่างเช่นพวกแอปพลิเคชันหรือดิจิทัลแพลตฟอร์มต่างๆ บางครั้งก็คล้ายๆเราจะเป็นไบโพล่าหน่อยๆนะฮะบางทีประชุมหนึ่งคุยกับวัยรุ่นอีกประชุมหนึ่งต้องมาคุยกับคนคนแบบเป็นมหาเศรษฐีนะบางครั้งก็
อืม
ก็แต่ก็สนุกดีครับ ดูแลทีมอยู่ประมาณร้อยกว่าคนทำหน้าที่คล้ายๆเป็น in-house agency นะฮะทำงานตั้งแต่ดิจิทัลไปจนถึงงานออนไลน์ไปถึงงานออฟไลน์อย่างเช่นอีเวนต์เลยครับนะครับ
อืม ถือว่าเป็น seg- segment ที่ใหม่มากเลยไหมคะสำหรับสำหรับแวดวงของธนาคาร มันมีที่ไหนทำแบบนี้ไหมหรือว่าในแง่ของใน industry เนี่ยค่ะ
ผมผมว่าแต่ละธนาคารก็จะมีเราเรียกว่า by design ที่มันที่มันแตกต่างกันนะครับบางธนาคารจริงๆจะว่าไปแล้วธนาคารในประเทศไทยแต่ละธนาคารเนี่ยเอ่อพอเข้ามาอยู่ในวงจรนี้หรือว่าอยู่ในธุรกิจนี้เราจะเห็นว่าแต่ละคนก็ก็มีความแข็งแกร่งในแต่ละกลุ่ม
อา อืม
segment และกลุ่ม product ของตัวเองนะครับจะว่าไปแล้วธนาคารประเทศไทยเราน่าจะเลยจุดที่แข่งกันเองมามาพักใหญ่ๆเพราะว่าทุกคนก็จะมีโปรไฟล์ลูกค้าหรือโปรไฟล์ของ product ที่ที่เป็นตัวตนของตัวเองนะครับแล้วก็พยายามที่จะรักษาฐานของตัวเองให้แข็งแกร่งนะฮะคราวนี้
อืม
ความความสนุกของเราก็ก็น่าจะเป็นเรื่องของไม่ได้แข่งกับธนาคารด้วยกันเองแต่ว่าเราอยู่ในจุดที่ คนเขาเรียกกันว่า digital disruption นะครับแล้วก็พยายามหาอะไรใหม่ๆเพื่อที่จะมามาทำประสบการณ์ของลูกค้าให้มันให้มันให้มันดีขึ้นนะครับแล้วเราก็
อืม
ก็จริงๆผมอยู่ที่ธนาคารไทยพาณิชย์มาสามปีกว่าๆเนี่ยจะว่าไปแล้ว Product ที่เป็น Product ดั้งเดิมของธนาคารที่เราเคยเคย เคยโปรโมทหนักๆในช่วงสิบปีที่ผ่านมาในช่วง สองสาม ปีนี้เราก็ลดน้ำหนักลงแล้วเราก็ไปทำการตลาดกับ Product ใหม่ๆที่มันเป็น Product ที่ไม่เคยมีคนอื่นทำมาก่อนบ่อยมากยิ่งขึ้นครับ
คือธนาคารเดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่แค่เรื่องของ ฝากเงินเรื่องเงินอย่างเดียวแล้วมันมีเรื่องของประสบการณ์อะไรต่างๆมากมาย
ไม่แล้ว ครับ ครับ
เมื่อกี้พี่ตูนพูดมานิดนึงเรื่องเกี่ยวกับเอ่อเหมือนกับเป็น in-house agency
ใช่
ในในประสบการณ์ที่ผ่านมาของพี่ตูนก็เคยทำด้านเกี่ยวกับเอเจนซี่มาก่อนด้วยแล้วก็ทำฝั่ง
ครับ
corporate มาก่อนด้วยอย่างสมมติ
ครับ
ดี แท็ก ก็เป็นที่รู้จักกันนะ
ครับ
เอ่อประสบการณ์เหล่านี้ แง่นึงเนี่ยมันก็คือเรื่องของการตลาดนั่นแหละซึ่ง ในแง่ของการตลาดเนี่ยก็เรียกว่าพี่ตูนน่าจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเขาเรียกว่าการ shift หลายๆรอบของของแง่มุมของการตลาด
ครับ ครับ
อ่ะ เมื่อหลายปีมาที่ผ่านมาเนี่ยคำที่เราได้ยินหนักๆเลยก็ digital marketing เนาะ
ครับ
ซึ่งเรียกว่าณวันนี้น่าจะเป็นการทำ digital marketing ในชนิดที่แบบเต็มรูปแบบกันหมดแล้ว
ครับ
แต่คำถามหนึ่งที่สงสัยส่วนตัวคือว่ามันยังมีอะไรที่คนเข้าใจผิดเกี่ยวกับ digital marketing อีกไหมนะ
จริงๆถ้าจะเล่าเรื่อง digital marketing นะให้สนุกเนี่ยต้องต้องย้อนกลับไปนิดนึงนะครับเพราะว่าในช่วงสิบปีที่ผ่านมาบางคนอาจจะโตมากันในยุคที่เป็น digital marketing เลยแต่บางคนเนี่ยก็ทำงานอยู่ใน ความคาบเกี่ยวกับการเป็นไม่เป็นดิจิตอลมาก่อนด้วยนะแต่จริงจะว่าไปแล้วผมว่า มันขึ้นอยู่กับ life stage ของของธุรกิจมากกว่าว่าแต่ละธุรกิจเนี่ยจะมีมีความพร้อมที่จะทำ digital marketing มากน้อยขนาดไหนคือบาง digital marketing มันเคยเป็นเทรนด์หรือมันเป็นกระแสที่ทุกคนจะต้องกระโจนเข้ามาแต่ปรากฏว่าค้นพบว่าเอาเข้าจริงๆตัวอย่างที่เราเห็นได้ชัดเลยบริษัทที่เป็น tech company จริงๆหรือดิจิตอลจริงๆเขาก็ยังต้องใช้ traditional way of marketing อยู่ตัวอย่างเช่น
อืม
Netflix เนี่ยเราเห็นชัดเจนแต่เราขับรถไป <coughs> งานที่ได้รางวัลของ Netflix กลายเป็นงานบิลบอร์ดเงี้ยเป็นต้น
ไม่ไปไหนไป Netflix อะไรเงี้ยนะ
นะครับ ไม่ไปไหนเป็น Netflix ใช่
อา
หรือว่าอย่างอย่าง Traveloka ซึ่งก็เป็นยูนิคอร์นของของ Southeast Asia เงี้ยปรากฏว่าเขาเขาบุกตลาดในประเทศไทยด้วยการทำหนังโฆษณาแล้วลงหนักมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมผมว่าการทำ digital marketing มันขึ้นอยู่กับว่า stage ของธุรกิจคุณเนี่ยคือคือใครมากกว่านะครับคือถ้า อย่างกลุ่มคนฟังของเราเนี่ยฮะพี่พี่ตุ๊กอาจจะเป็นกลุ่ม
ค่ะ
เอส เอ็ม อี หรือเป็นกลุ่ม Big Corp เนี่ย context มันก็ต่างกัน ถ้าเป็น Big Corp เนี่ยเขาอาจจะอย่างเช่นแบรนด์ที่มี awareness ดีอยู่แล้วแข็งแกร่งดีอยู่แล้วนะครับ เขาเขาสามารถเขาลง traditional media มาจนคนทั้งประเทศเกิดมาก็จำแบรนด์เขาได้เนี่ยก็อาจจะไม่มีความจำเป็นที่ต้องทำ traditional marketing แล้วก็อาจจะเป็นเน้นเรื่องดิจิตอลอย่าง scb เองเน้นเรื่องของการทำของการทำ acquisition หาลูกค้าใหม่ๆในช่องทางดิจิตอลแต่บางแบรนด์ที่เพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่อย่างเช่น
อืม
เราจะเห็นได้ชัดเลยแบรนด์ที่เป็นแบรนด์แบรนด์ ที่ วันหนึ่งเคยเป็นแบรนด์ เอส เอ็ม อี พวกเครื่องสำอางหรือครีมอะไรต่างๆ ที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อน เขาไม่ได้เป็น counter brand แต่เขาจะต้องทำให้ ในระดับ mass รู้จักกันในช่วงข้ามคืนเขาจะใช้ digital marketing ว่าอาจจะช้าเกินไป ก็ก็ยังต้องใช้พวก traditional media ทั้งๆที่ก็เป็นแบรนด์ใหม่ แบรนด์ที่เกิดมาในยุคดิจิทัลแท้ๆนะฮะฉะนั้นเนี่ยผมว่าส่วนใหญ่มองว่า digital marketing เป็นเรื่องใหม่แต่ในความเป็นจริงเนี่ย มันก็มีพัฒนาการของมันเหมือนกัน นะครับ แล้วก็จริงๆแล้ว
อืม
ถ้าถ้าคนที่ทำ digital marketing มาตั้งแต่สักสิบปีย้อนหลังที่ผ่านมาเนี่ยเราเราก็เปลี่ยนตัวของเราเองเหมือนกันนะครับ ใครที่ใครที่เคยอยู่ บริษัทที่ทำเว็บมาสัก ยี่สิบ ปีแล้วเนี่ยนะครับหรือบริษัทที่เป็นบริษัท internet marketing เนี่ยตอนนั้นก็จะเน้นเรื่อง เรื่อง exposure ถ้าถ้าเราคุ้นเคยถ้าพี่ตุ๊กจำได้เนี่ยเราเปิดหน้าเว็บไซต์มันหนึ่งหน้าเว็บไซต์แบนเนอร์จะเต็มไปหมดเลย บางทีมี pop-up บางทีมีแฟลชมีอะไรไม่รู้กระพริบกระพริบกระพริบเต็มไปหมดเลย
เออ คือแย่งความสนใจสุดๆ
ยุคนั้นเป็นยุคของ exposure แย่งแย่งความสนใจมาก
<clears throat>
ๆ เลยนะครับซึ่งมันไม่ผิดในยุคนั้นเลยนะครับ ในยุค internet marketing กำลังบูม แล้วก็เงินรายได้ก็มาจากไอ้ไอ้ไอ้ impression พวกนี้ที่มันเกิดขึ้นนะครับวิธีการคิดแบบไอ้ตัว internet marketing มันก็ใช้ไม่ได้เลยของการสร้างคอนเทนต์บนโซเชียลมีเดีย
อืม
เพราะว่าเราไม่ได้แบรนด์ไม่ได้เป็นฝั่งเดียวที่สร้างสร้างคอนเทนต์ได้ ลูกค้าสามารถสร้างคอนเทนต์ตอบกลับมาได้
ใครก็ทำได้แล้วด้วยเออ
ใครก็ทำได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็น two way communication นะมันก็เลยมันไม่ได้เป็น interaction เหมือนเช่น เราเห็นแบนเนอร์กดคลิกแบนเนอร์ไปไม่ใช่คนนี้เขาสามารถพูดความคิดเขาได้เนี่ยบนโซเชียลมีเดียเพราะฉะนั้นนะเราก็เราก็ไม่ได้เน้นเรื่องเรื่อง
อืม
exposure อย่างเดียวเราเน้นคุณภาพของ exposure คือ engagement นะครับว่าว่าการที่เขาเห็นคอนเทนต์ของเราแล้วเขาแล้วเขารู้สึกยังไงเขาตอบกลับยังไง positive negative เนี่ยมันก็เป็นยุคกลางของการทำ digital marketing ที่เราผ่านกันมา หรือทุกวันนี้เนี่ยทุกคนก็ยังยังมางุมมางาลากับสิ่งนี้อยู่นะครับ แต่ว่า
อืม
แต่ว่าสำหรับตัวผมเองเนี่ยหรือหลาย ๆ แบรนด์ที่ที่ทำสิ่งนี้มานานๆก็จะเริ่มรู้สึกว่าตรงนี้มันถึงจุดที่อ่อนล้าลงไปแล้วนะฮะมันก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือการตลาดใหม่ ๆ มากมาย เรา เราเข้าใจว่ามีเฉพาะ Facebook กับ Google แต่จริงๆแล้วเนี่ยทุกวันนี้เราเริ่มเราเริ่มเห็น เห็น touch point ใหม่ๆเกิดขึ้น เราเริ่มมี Netflix เราเริ่มมี Spotify Spotify เริ่มทำโฆษณานะครับแล้วเริ่มมีแอปต่างๆนะครับแล้วเริ่มมีสื่อดิจิตอลมากกว่ามากกว่าสื่ออื่นๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือสื่อดิจิตอลทุกวันนี้มันมันแตกต่างจากสื่ออื่นตรงที่ว่ามันฝังตัวอยู่ในชีวิตประจำวันของเราจนเราไม่รู้สึกตัวว่ามันเป็นสื่อ มันฝังตัวอยู่ในคลิปมันฝังตัวอยู่ในซีรีส์เราดู YouTube เราหาของกินเราติดตามข่าวอะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในในมุมมองของผมเองผมว่าตอนนี้
อืม
digital marketing มันมันเลยเรื่องของ exposure เรื่องของ engagement มาเป็นเรื่องของการสร้างประสบการณ์มากกว่าครับ
เคสการตลาดที่น่าจดจำของ
ครับ
scb มีอะไรบ้างคะพี่ตูน อยากให้เล่าให้ฟังนิดนึง
ปี <coughs> สองปีที่ผ่านมาคนชอบเชิญผมไปบรรยายเรื่องแม่มณีนะฮะก็ก็ต้องยอมรับว่า
<chuckles>
แม่มณีจะกลายเป็น
แม่ แม่มณีมาแรงจริงๆ
โอ้จะเป็น
เป็นเซเลบ
จริงๆต้องต้องขอบคุณทางเอ่อทางวิทิตานะฮะเอ่อที่ที่เป็นคนทำตุ๊กตาแม่มณีให้หน้าตาน่ารักขนาดนี้จนเป็นที่จดจำนะฮะก็จริงๆแม่แม่มณีก็เป็นตัวแทนความสำเร็จที่เราภาคภูมิใจนะครับแต่ว่าในในแนวความคิดของแม่มณีมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะฮะก็จริงๆจะว่าไปแล้วก็คือแนวความคิดของของการทำการตลาดแบบ Big Idea สมัยก่อนแต่ถ้าแต่ถ้าถามผมลึกๆว่าผมผมชอบแคมเปญไหน
อืม
ในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยเอ่อแคมเปญที่ผมชอบกลับเป็นแคมเปญที่ไม่ได้ใช้งบเยอะนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นแคมเปญที่เกิด Impact ในเชิง awareness เอ่อแบบแม่มณีแต่ผมกลับชอบแคมเปญที่ไม่มีใครรู้ว่ามันมีแคมเปญนี้เกิดขึ้นมาก่อนมันเป็นแคมเปญที่เรารู้กันในทีมทำงานแต่ว่าคนภายนอกไม่ได้คิดว่ามันเป็นแคมเปญเพราะว่าหน้าตามันไม่ได้เป็นแคมเปญ พูดไปอาจจะงงนะจริงๆเรามีเรามี digital product อยู่ตัวนึงเป็น digital lending นะครับซึ่งจริงๆมันอยู่อยู่ใน Easy App ที่ทุกคนมีอยู่แล้วนะครับไอ้ตัวนี้เราเรียกว่าดีจังนะฮะพูดง่ายๆมันเป็นมันเป็นสินเชื่อที่คุณสามารถกดขอได้จากจาก Easy App นะครับเรารู้อยู่ product ตัวนี้มันดีมากๆแต่ว่ามันไม่เกิดการใช้งานนะครับเราก็พยายามที่จะสร้างแคมเปญการตลาดเพื่อที่จะให้เกิดการใช้งานโจทย์ก็มีแค่นั้นเองฮะแต่วิธีการทำงานก็แตกต่างจากวิธีคิดเดิมๆโดยสิ้นเชิงคือถ้าคิดแบบแม่มณีหรือคิดแบบแคมเปญอื่นๆแล้วคงลงเงินประมาณแบบหลายสิบล้านเพื่อที่โปรโมทอ่ามาใช้กันสิจ้ามาใช้แอปนี้กันสิจ้ามาใช้ฟีเจอร์นี้กันสิจ้าแต่ไม่ใช่ครับเราเราใช้ Data วันนี้เราคุยเรื่อง Data เยอะเราเราเอา Data เนี่ยมามาทำอย่างที่เมื่อกี้คุยเลยก็คือว่าเราหาว่าใครน่าจะมีความต้องการสินเชื่อนี้นะครับแล้วก็เราก็คุยกับเขาแบบ
อืม
personalize มากๆเลยเราทำงานเป็นแบบกองโจรนะครับคนที่ไม่ใช่คนที่ไม่มีความต้องการแบบนี้ไม่ได้มี pain แบบนี้เขาก็จะไม่เห็นงานชิ้นนี้ของเรานะครับเราเอาข้อมูลเนี่ยมาหา แนวโน้มความเป็นไปได้ที่เขาจะขอสินเชื่อของเราที่เราเรียก propensity to buy เนี่ยนะครับแล้วเราก็แล้วเราก็ส่งชิ้นงานหลากหลากหลายร้อยชิ้นงานมากเพื่อที่ไปไปไปกระตุ้นเขาหรือไป trigger เขานะครับปรากฏว่าแคมเปญเหล่านี้เราไม่ได้ใช้งบการตลาดที่เยอะเลยหลักหลักแบบไม่น้อยมากนะครับแต่ว่า แต่ว่า revenue ที่เราได้มาผมเพิ่งเช็คตัวเลขเมื่อเช้าก่อนมา ปีที่แล้วจากจากกิจกรรมนี้กิจกรรมเดียวเนี่ยได้มาประมาณ สี่ห้าหมื่นล้าน
อืม
ซึ่งถ้าเราไม่ทำอะไรเลยนะ เราไม่ทำเลยกับกับสิ่งนี้ เรานึกไม่ออกเหมือนกันว่าจะไม่มีคนใช้ไอ้ฟีเจอร์นี้ในแอปหรือเปล่า แต่พอเราเราเรา run เราเอา Data มา run เราทำงานแบบ personalization นะครับ เรา trigger ให้ถูกที่ถูกเวลา
อืม
ถูกคนมีมี precision ที่สูงมากๆเนี่ย ปรากฏว่าแล้วเราก็ optimize มันทุก ๆ ครั้งที่เราที่ที่เราเอ่อจะลงเงินก้อนใหม่ลงไปทุกครั้งเนี่ยนะฮะเราก็ลองผิดลองถูกใช้ทุกเทคนิคนะครับ จริงๆ เราใช้อยู่แค่ไม่กี่พื้นที่ครับ เราใช้อยู่บนแค่ ไลน์ Facebook นะครับ แล้วก็บน Easy App ที่เรามีอยู่แค่นี้แหละฮะมีทั้ง paid media แล้วก็แล้วก็ own media ที่เรามีนะครับ เราจริงๆแคมเปญนี้ beauty ของมันที่ผมชอบคือว่าเราเป็นเราเป็นธนาคารใช่ไหมครับ แต่เราผมว่าทุกๆ อุตสาหกรรมในประเทศไทยตอนนี้หรือนักการตลาดทุกคนก็พยายามจะมอง e-commerce เป็นเป็น benchmark หรือเป็นไอดอลเป็นเป็นแรงบันดาลใจปรากฏว่าเราลองเอา
อืม
digital lending ของเราเนี่ยมาใช้ความคิดแบบ e-commerce ปรากฏมันก็ work ขึ้นมานะครับก็แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราเรียนรู้คือมันก็เป็นการทำงานรูปแบบใหม่ปีแล้วเป็นแนวทดลองนะแต่ปีนี้เราจะเราจะทำงานแนวนี้แบบอย่างอย่างจริงจังมากๆเลย
นี่ขนาดทดลองเนี่ย สี่หมื่นห้าหมื่น
ฮะ
ล้านเนี่ยนะ ทดลอง
ใช่ครับจริง
<laughs> ถ้าเอาจริง
ฮะฮะก็ก็ก็ปรากฏว่าแต่เราก็เรียนรู้มันมีก็มีข้อจำกัดในในปีที่แล้วนะครับ
<chuckles>
แล้วปีนี้ข้อจำกัดน่าจะถูกแก้นะครับ เดี๋ยวเราคุยเรื่องนี้กันต่อครับ
สวัสดีครับ ใครฟังพอดแคสต์ Shift Your Future แล้วสนใจเสริมทักษะเพื่ออนาคต ผมอยากชวนคุณมาดูหลักสูตรของ SHiFT ACADEMY ที่เราเน้นทักษะสำคัญ ห้า ด้านครับ อาทิ ทักษะผู้นำหรือ Leadership ทักษะด้านการตลาดสมัยใหม่ หรือ Marketing Technology ทักษะด้านการเงินส่วนบุคคล หรือ Personal Finance โฟร์ พอยต์ โอ ทักษะการเป็นเจ้าของธุรกิจในโลกยุคใหม่ และทักษะด้านเทคโนโลยีอนาคต หรือ The Future ครับ ใครฟังแล้วสนใจอยากเสริมทักษะเพื่ออนาคตของคุณเอง เข้ามาเยี่ยมพวกเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท shift academy ดอท ซี โอ และ ดับเบิลยู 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 ดอท shift your future ดอท คอม ครับ ที่ไม่ได้มีแค่หลักสูตร แต่มีคอนเทนต์เกี่ยวกับทักษะแห่งอนาคตทุกรูปแบบ ทั้งบทความ อีบุ๊ก วิดีโอ และพอดแคสต์ ให้ได้อ่าน ดูและฟังกันอย่างจุใจเลยครับ
อันนึงที่สนใจคือว่ามันมีสัก moment หนึ่งไหมที่เรียกว่า moment of shift ของพี่ตูนอะที่ผ่านมาที่รู้สึกว่าเออมันถึงเวลาที่เราต้องต้องปรับต้องเปลี่ยนส่วนตัวละแล้วมันก็นำมาซึ่งความเป็นตัวพี่ตูนในวันนี้เนี่ยเออ
คือเนี่ยถ้ายืมคำพูดของสตีฟ จ็อบส์มาเนี่ย
<chuckles>
คือยืมจะไม่รู้เลยนะว่าว่าข้างหน้ามันจะเป็นอะไรแต่ถ้าเรา look backward ไปแล้วเนี่ยเราจะเห็น dot แต่ละ dot ที่มันทำมา จริงๆสองสาม
อืม
ปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องเท้าความก่อนเพราะว่าสิ่งที่พูดอนาคตเนี่ยมันเป็นมันเป็น heritage ที่ที่เราทำไว้เมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมา สองสาม ปีที่ผมอยู่กับที่ทางธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยเริ่มต้นจากเราสร้างทีมที่ ใช้คำง่ายๆที่คนทั่วไปเข้าใจคือทีมยิง ad เองแล้วกันนะคือทีมที่ทำทำ Digital Media Planner เองแล้วสร้างทีมนี้ขึ้นมาเอง ซึ่งปกติถ้าเป็นธนาคารอื่นๆบริษัทอื่นๆที่ไม่ใช่อีคอมเมิร์ซยักษ์ใหญ่เนี่ยเขาจะจ้างเอเจนซี่ทำตอนนั้นเนี่ยก็ก็มีคำถามเกิดขึ้นมากมายว่าทำไมเราต้องมาสร้างทีม in-house เอ่อที่
คือทำเหมือนเอเจนซีนั่นแหละ แต่อยู่ข้างในเออ
อ่าทำไมต้องทำเองเพราะว่าจริงๆแล้วผมผม เห็นสิ่งหนึ่งที่คนอื่นไม่เห็นวันนั้นก็เรื่องแรกคือเรื่อง Data เลยนะเพราะผมมีความเชื่อว่า Data มันส่งออกไปให้เอเจนซี่ไม่ได้ทั้งหมดหรอกนะครับแต่แบงค์เนี่ย
อ๋อ
แบงค์มี Data ที่เยอะมากแล้วแล้วเราคิดว่า Data ที่แบงค์มีเนี่ยสามารถไปทำมาหากินได้เยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ ทำยังไงล่ะให้เอา Data เนี่ยมาใช้งานจะเกิดเกิดประสิทธิภาพสูงสุด ฉะนั้นก็คำตอบคือมันต้องมีทีมภายในนี่แหละนะครับที่เอา
อืม
Data นั้นมามาสามารถใช้ได้อย่างอย่างถูกต้องนะครับนั่นคือข้อแรกแล้วข้อที่สองที่ที่คนอื่นอาจจะมองไม่เห็นแต่ผมมาเป็นเป็นคนที่ชอบทำงานแล้วก็เรียนรู้ประสบการณ์ในที่ที่ทำมาแล้วเรียกว่าการทำ optimization คือถ้าเกิดเราไปให้เอเจนซี่ทำเนี่ยเราจะไม่สามารถทำ
อืม
optimization ได้ เพราะเรามองไม่เห็นเอ่อ learning ต่างๆ เลย แต่ถ้าเราทำเองข้างในเราคุยกันเราเปิด dashboard แล้วดู performance ของ ad ทุกวันเนี่ยเราคุยกันนะรู้รุ่นพี่สอนรุ่นน้องแล้วแล้วแล้วปรากฏว่ามันก็กลายเป็นเรื่องจริงนะฮะทีมผมก็มีการ
อืม
learning curve แล้วเขาก็สอนส่งบทเรียนเนี้ยให้กันและกัน
อืม
ซึ่งเราจะไม่ได้สิ่งนี้จากการใช้บริการของของเอเจนซี่นะครับและสุดท้ายที่ที่ที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นหัวใจสำคัญคือคือมันอาจจะทำอย่างนี้ไม่ได้ทุกคนนะเพราะมันทำยากมันต้องมีใช้พลังพอสมควรก็คือเรื่องเรื่องของความขยันนะฮะคือเนื่องจากเราเป็นเอเจนซี่เรารู้อยู่ความความ
เอเจนซี
ความการการทำงานของเอเจนซี่คืออะไรนะ แปลว่าอะไรแปลว่า เนื่องจากว่าเอเจนซี่เขาอาจจะดูหลาย account เพราะฉะนั้นเขาไม่สามารถมา concentrate กับแบงก์เราได้หรอกนะครับแล้วแบงก์เรารู้รู้งานเราเยอะนะเพราะฉะนั้นการการมีทีมเป็นของตัวเองเนี่ยเราจะทำให้
อืม
concentrate กับงานของเราได้นะคะเราทุ่มเทกับมันได้ เราสามารถจะทำ ad setting กี่ร้อยกี่เซตกี่กี่กี่ร้อยกี่พัน ad set ก็ได้แต่เอเจนซี่จะไม่สามารถทำงี้ให้เราได้ทีนี้มันเกิดอะไรฮะมันเกิดเป็นว่า
อืม
look backward เราเป็นงั้นเราก็สร้างทีมนี้มาตั้งแต่ต้นนะครับแล้วเราก็รู้ว่าพอมาถึงจุดหนึ่งอย่างเช่นวันนี้เนี่ยมันคุ้มค่ามากเลยที่เราทำสิ่งนั้นนะครับยังไม่ยังไม่นับถึงเรื่อง ในขาที่เป็นโซเชียลมีเดียเนี่ยที่คนชอบเข้าใจว่าโซเชียลมีเดียเป็น
อืม
digital marketing สาขาหนึ่งเนี่ยเป็นเป็นสาขาวิชาหนึ่งเนี่ยนะฮะเราก็ทำให้โซเชียลมีเดียเนี่ยมันแข็งแกร่งขึ้นโดยการไม่ได้มีแค่อยู่บน Facebook แล้วเราทำให้มันเป็นคอนเทนต์มากยิ่งขึ้นเป็นทีมคอนเทนต์เราคิดแบบนี้แหละครับเราคิดแบบเอ่อเราคิดแบบ การที่เรามานั่งทำพอดแคสต์เนี่ย Shift the Future เนี่ยลองลองคิดดูถ้าเกิดเราสร้างคอนเทนต์เองได้เนี่ยเรามีฐานผู้ตามของเราเองเนี่ยเราเป็นสำนักข่าวของเราเองเนี่ยเราจะทำได้ไหม
เออ
เราใช้เวลาสองปีนะในการพิสูจน์ตัวเองว่าเราทำได้เราใช้เวลาสองปีในการค่อยๆ groom ทีมพนักงานแบงค์ให้เป็นให้เป็นนักข่าวอ่ะทุกวันนี้เรามีเรามีน้องๆเราไปรีวิวโรงแรมสัปดาห์นึงต้องต้องส่งออกไป สองสาม ทีม
อ๋อ คุณมีสำนักข่าวของตัวเอง
มีมีทีมยังไม่อยากเรียกว่าสำนักข่าวเพราะยังไม่ได้ทำข่าว
เป็นเรียกว่าคอนเทนต์แล้วกันอะ
เป็นทีมทำคอนเทนต์ที่ออกไปรีวิวโรงแรมเองออกไปรีวิวร้านอาหารเอง
อา
นะครับและนักข่าวก็เราก็เริ่มออกไปทำข่าวของเราเองแต่เวลาทำแถลงข่าว
โอ้ โอ้
เจ็ดสิบแปดสิบ คนนักข่าวที่นั่งอยู่หน้ามีทุกสำนักข่าวเลยนะครับ แล้วก็มีทีมคอนเทนต์เรานั่งอยู่สองคนทำข่าวเฉกเช่นเดียวกับนักข่าวเลย กลับมาเขาเขียนสรุปข่าวแล้วก็โพสต์ขึ้นเว็บไซต์ของเรา ปรากฏว่าพอพอเราเริ่มทำเยอะๆคือเราเริ่มสนุกนะครับพอเราเริ่มสนุกเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้สองตัวเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดมันเกิดปฏิกิริยากันอย่างไม่น่าเชื่อก็คือว่าเราสามารถทำคอนเทนต์เองได้นะครับเรามีเรามีฐานแฟนคลับที่ติดตามคอนเทนต์เราที่เราเรียกว่าเป็นเป็น
อืม
publisher เองได้ และเราก็มี Data มากมายมหาศาลจากการยิง ad ที่เราทำให้เรารู้จักลูกค้าได้มากยิ่งขึ้น เราลองคุณคุณตุ๊กพี่ตุ๊กลองจินตนาการตาม ถ้าเกิดเราเอาข้อมูลสองอันนี้มาแลกเปลี่ยนกันเนี่ย
อืม
นะฮะคนที่คนที่เสพคอนเทนต์นี้เนี่ยเรารู้เลยว่าเขากำลังต้องการสินเชื่อเราเขาเสพคอนเทนต์นี้เรารู้เลยว่าเขากำลังเป็นหนี้อยู่เขาเสพคอนเทนต์นี้เรารู้เลยเขากำลังจะแต่งงานเนี่ยเราข้อมูลนี้มาทำงานในการยิง ad เองเนี่ย
อืม
นะนี่คือนี่คือการการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะฮะฉะนั้นเนี่ยไอโดยสรุปก็คือเมื่อเมื่อก่อนนั้นนะไอไอสิ่งสองสิ่งเนี้ยเราไม่เคยคิดว่ามันเป็น strategy เลย แต่วันนี้เนี่ยมันเป็น strategy ที่เรากำลังจะนำไปใช้งานในในอนาคตนะครับ
แล้วก็สิ่งที่อยากจะรู้เลยอ่ะพี่ตูนสมมติว่าในในปี
ครับ
สองพันยี่สิบ เนี่ย
ครับ
ในเนี่ยทิศทิศทาง
ครับ
ของการตลาดเนี่ยมันจะหันหัวไปทางไหนหรือว่าทักษะอะไรที่นักการตลาดเนี่ยต้องรีบเร่ง
ปีนี้
คว้าใส่ตัวไว้เลยอ่ะเออ
ปีนี้เนี่ยก็ไปที่ไหนฮะก็ก็คงน่าบทสนทนาน่าจะคล้ายๆกันนะนี่เพิ่งผ่านไปสองเดือนเองเหรอใช่ไหมฮะ
อืม
สถานการณ์มันมันมันเห็นได้ชัดเลยโดยไม่ต้องไม่ต้องพยายาม convince กันว่าว่าเงินทองมันก็จะหายากมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ระบบเศรษฐกิจอาจจะมันเปราะบางมากๆปีนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยแน่นอนการการอยู่ในองค์กรธุรกิจที่ที่ได้รับผลโดยตรงต่อสภาวะเศรษฐกิจอย่างเช่นธนาคารเนี่ยแล้วก็มีความเสี่ยงสูงมากนะครับเราก็ต้องลดงบประมาณลงตามสัดส่วนของความเสี่ยงที่มันเกิดขึ้นหรือว่าโอกาสทางในการทำธุรกิจนะครับฉะนั้นเนี่ยไอ้การทำการตลาดแบบ broadcasting เหมือนเดิมเนี่ยเหมือนที่เราเคยสนุกการแคมเปญนึงเรา broadcast มันไปเนี่ยมันอาจจะทำไม่ได้ละนะฮะแต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ไอ้ mindset broadcasting มาก่อนนั้นนะมันไม่ได้เกิดขึ้นกับเฉพาะ traditional media นะคนจะชอบเข้าใจว่าไอ้ broadcasting mindset เนี่ยเกิดกับพวก traditional media แต่จริงๆไม่ใช่ครับเราเราค้นพบผมมาทำงานกับ เอเจนซี่หลาย เอเจนซี่ผมทำงานกับ เอส เอ็ม อี สองสื่อ เอส เอ็ม อี มาด้วยเนี่ยปรากฏว่าคนที่อยู่ทำงานอยู่สายงานการตลาดหลายคนดันมี broadcasting mindset แม้ว่า
อืม
ในการทำงาน digital marketing ด้วยซ้ำนะฮะคือพยายามที่จะ broadcast เอ่อ ad ของตัวเองไปใน Facebook ให้มันมากที่สุดที่จะมากได้คือเมื่อก่อนนั้นมันทำได้ในตอนที่เงินทองมันหาง่ายทุกคนอย่าง เอส เอ็ม อี ลง ad เดือนละล้านเนี่ยเป็นเรื่องปกติแล้วก็ไม่ต้องเน้นเทคนิคอะไรมากอะเอาแค่แบบเอาแค่ให้คนมันเห็นเยอะๆเมื่อสองปีที่แล้วมันยังโอเคอยู่เลยนะฮะแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ได้แล้วเพราะว่าคนคิดมากยิ่งขึ้นกว่าจะซื้อแต่ละครั้งนะครับ
อืม
broadcast ออกไปคนไม่ใช่ก็เป็น waste of money ด้วยซ้ำนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่
อืม
คนที่จะพัฒนาใหม่ขั้นหนึ่งจากพวก broadcasting เนี่ยก็จะเป็นคนที่เริ่มเริ่มรู้จักเทคนิค
อืม
ทางทางการตลาดเทคนิคทางดิจิทัลมากยิ่งขึ้น เริ่มเอา Data มาใช้เริ่มรู้จักเครื่องไม้เครื่องมือนะครับอย่างที่ผมพูดในกรณี digital lending ที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ซึ่งไอเนี้ยทีมผมผมคิดว่าทีมผมอยู่ในจุดที่เรียกว่าเป็น precision marketing คือการทำ marketing แบบแม่นยำมากๆ เป็นแบบมือปืน sniper ยิงไปปุ๊บโดนคนนี้เป๊ะแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็ต้องใช้ Data อย่างที่บอกเออ
ต้องใช้ Data ครับแต่ว่าก็อีกนั่นแหละฮะเรามี Data ที่ดี เรารู้ว่าลูกค้าที่ดี ลูกค้ามีคุณภาพอยู่ไหน แบงก์อื่นเขาก็รู้เหมือนกัน คนอื่นเขาก็รู้เหมือนกัน
อืม
ลูกค้าที่ดีมีคุณภาพ แต่พอมี demand ปุ๊บคนก็แย่งกันไปนะครับไม่ต่างอะไรกับกับเวลาเราเราอยากจะซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราก็เปิดเปิดไอ้พวก e-commerce app ในมือถืออย่างผมไม่มี e-commerce app อยู่สี่ สี่เจ้า เชื่อไหมผมจะซื้อหูฟังหนึ่งอันเนี่ยผมเช็คทั้งสี่เจ้าเลยเช็ค Shopee เช็ค Lazada เช็ค AliExpress เช็ค เจ ดี เพื่อจะซื้อหูฟังหนึ่งอันน่ะซึ่งผมคิดว่าในมุมกลับกันลูกค้าก็เหมือนกันนะฮะ
อืม
ลูกค้าหนึ่งคนก็จะมีมีผู้ให้บริการทางเลือกเยอะมากทุกคนก็แม่นเหมือนเหมือนกัน
มีทางเลือก เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคงไม่ได้แข่งกันตอนที่มี demand แล้วครับเราคงเราน่าจะเอาผมคิดไอ้นี่เป็นเป็น prediction เนี่ยเป็นคำทำนายของผมว่าในอนาคตเนี่ยแบรนด์ต่างๆ
อืม
หรือ marketing ต่างๆ ก็จะแข่งเรื่องยิง ad นะยิง ad เหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้ยิงเมื่อมี demand หรอก เราจะยิงกันก่อนที่ demand มันเกิดขึ้นด้วยซ้ำเราจะยิง ad ก็ต่อเมื่อความต้องการนั้นยังไม่เกิดด้วยซ้ำซึ่งอันนี้ผมผมเรียกว่าจะเป็นยุคของ
อืม
predictive marketing ยกตัวอย่างเช่นผมซื้อรถเนี่ย
อืม
บริษัทประกันรถยนต์จะรู้ทันทีว่าเขากำลังจะต้องการ insurance หรือว่าจะต้องการชุดแต่ง
เขาจะต้องขายประกันแล้วเออ อา
เนี่ยมันจะเป็น predictive marketing หรือหรือเอ่อผมรู้ว่าคนนี้จะซื้อบ้านแน่นอนเขามาขอสินเชื่อกับบ้าน ผมรู้แล้วเขาจะต้องแต่งบ้าน และผมก็ควรจะต้องรู้ว่าเขาซื้อบ้านไปเพื่อจะแต่งงานหรือเปล่า
อา
อะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นได้มันดูเป็นหนังไซไฟแต่มันมันทำได้จริงในเทคโนโลยีปัจจุบันว่ามันมีเทคโนโลยีมารองรับ และเพียงแต่จะมีใครไหมที่จะกล้าทำสิ่งเหล่านี้ จะมีใครใจถึงไหมหรือว่ามีมีทรัพยากรที่พร้อมที่จะทำสิ่งเหล่านี้นะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยคือ Data อืม
เออ เมื่อกี้พูด broadcasting mindset เนี่ยจะค่อยๆหายไป
ครับ
ตอนนี้จะมาทาง predictive marketing
ครับ
ทีนี้ predictive marketing ต้องการ mindset ยังไงคะ เอาสั้นๆเลย
เอ่อสั้นๆเลยคือต้องเป็นคนชอบเอะครับ
อืม เอ๊ะ จิ
เอ๊ะ
<laughs>
คือเป็นคนช่างสงสัยอ่ะคือผมบอกลูกน้องตลอดเวลาว่าให้เอ๊ะตลอดเวลาว่าเราเห็นอย่างเงี้ยเราเอ๊ะว่าเฮ้ยมันอย่างงี้เปล่าวะมันควรจะเป็นงี้แล้ววะอ่าจริงๆอ่ะถ้าถ้าเอาคำพูดให้มันดูเท่คือมันต้องเป็นคนที่แบบมี hypothesis ตลอดเวลา
อา
มีสมมติฐานตลอดเวลา ตั้งคำถามตลอดเวลา
มันใช่ไหมมันต้อง curious ตลอดเวลาอา
มันใช่ไหมมันได้ไหมมัน เอ๊ะถ้ามันเกิดงี้เห็นไหมผมก็เอ๊ะแล้วเห็นไหมถ้ามันเงี้ยแล้วมันจะยังไงต่ออะไรเงี้ย
มา
ก็ก็นั่นผมว่านั่นคือคือคือ predictive ในแบบชาวบ้านนะครับก็คือก็คือต้องต้องเอ๊ะตลอดเวลาครับ
คือไม่ใช่มาเอ๊ะอย่างเดียวนะ เพราะว่ามันต้องเตรียมพร้อมสำหรับการเรียนรู้ต่างๆ สิ่งใหม่ๆด้วย และ และคำว่าแบบมี Data แล้วก็ไม่ได้แปลว่าชนะทันทีโดย โดยโดยอัตโนมัติ
ไม่อืม
เออ มันต้องเอา เอาข้อมูลนั้นนะมาทำอะไรอีกต่อไป
คือเมื่อเมื่อก่อนนั้นเนี่ยเรา
เออ
Data มาทำ process ให้มันดีขึ้นครับพี่ตุ๊กคือคือคนที่มี Data ส่วนใหญ่ก็กลับไปดูที่ Data แล้วดูซิว่าเราจะทำให้ process มันดีขึ้นยังไง เรามอง Data เป็นเป็นเครื่องมือหนึ่งของการทำ process optimization แต่ปรากฏว่าในในแนวความคิดของนักการตลาดยุคใหม่หรือว่า
พัฒนา เออ เออ
business entrepreneur ยุคใหม่เนี่ยเขามอง Data เป็นสินทรัพย์ Data เป็น asset ตัวหนึ่งที่เขามาดูว่าถ้าฉันมี
อืม
Data ตัวนี้ฉันจะ monetize มันได้ยังไง
ก็คือสร้างรายได้มายังไงต่อไปเออ
ใช่ครับ
เวลามีจำกัดมากเลยสำหรับรายการ SHiFT Your Future แต่ว่า SHiFT Your Future ในที่นี้ไม่ได้หยุดแค่รายการนะ เพราะว่ามันจะมีทิศทางต่อไปมากเลยอยู่ที่ว่าคุณผู้ฟังเนี่ย ฟังแล้วจะเอาไป shift ความคิดตัวเอง หรือว่าจะเอาไป เอ่อ เปลี่ยนแปลแปลเปลี่ยนไปเป็น เอ่อ ความรู้หรือว่า หรือว่าทิศทางยังไงของแต่ละคน อันนี้ก็แล้วแต่ แต่วันนี้ก็ต้องขอบคุณ เอ่อ แขกรับเชิญพิเศษของเรานะคะ สำหรับตอนแรกนี่ก็เรียกว่า เอ่อ เราก็พยายามคิดกันเหมือนกันพี่ตูนว่าเราจะทำรายการอย่างเงี้ยให้มันเป็นความรู้ให้กับคนฟังได้ยังไง
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่ฟังวันนี้ก็มีหลายอย่างเลยที่จะแอบเก็บไปเป็น แอสเซท ตัวเอง
<laughs>
<laughs> ขอบคุณสำหรับความรู้แล้วก็ เอ่อ แนวคิดดีๆของพี่ตูนสุธีรพันธุ์ สักวัฒน์นะคะ วันนี้ก็ SHiFT Your Future หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวครั้งหน้าต่อไปเรามาฟังกันว่าเราจะเชิญแขกรับเชิญคนไหนมา Shift Your Future กับคุณอีกบ้างค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ